สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้นะครับมีคำถามมาถามคุณผู้ชมนะครับ อะไรเอ่ยนะครับ ยิ่งตัดยิ่งยาว รู้กันหรือไม่นะครับ ถ้าให้ผมทายนะ ผมคิดว่าเป็นขนุนนะครับ ขนุนแน่ๆแหละต้องเป็นขนุน ส่วนคำถามที่2นะครับ อะไรเอ่ยยิ่งปักยิ่งเยอะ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 ครับ ไม่เพียงต้นไม้เยอะอย่างเดียวนะครับ เงินก็จะเยอะตามมากไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สะระแหน่นะครับ ใกล้เคียงกับสะระแหน่เขาเรียกว่าตระกูลเปปเปอร์มินต์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า black mint นะครับ กระถางที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ให้ทายว่าเท่าไหร่ กระถางนี้มีราคา 60 บาทนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆ ต้นละ 60 บาท ถ้าผมนับดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าเราไปปักชำใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมา มันก็จะได้เงินประมาณ 600 บาท พี่น้อง 600 บาทแค่ครึ่งเดียวนะครับ ทีนี้ทำไมคุณผู้ชมครับ ไม่ไปปักชำเดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ รสชาติของ black mint ดูนะครับ ว่าจะมีรสชาติยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ จะดมก่อนนะครับ เด็ดมา1ใบ black mint นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ หอมนะครับ ความรู้สึกนะครับ เหมือนผมได้ไปยืนอยู่กลางลอนดอนนะครับ มันแบบหอมแบบไฮโซครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่เคยไปลอนดอนนะครับ แต่ความรู้สึกนี้มันรู้สึกเหมือนอยู่ลอนดอนจริง ๆนะครับ หอมแบบล้ำลึกนะครับ ทีนี้ผมจะชิมให้ดูว่าเป็นรสชาติยังไงนะครับ ขออนุญาตเด็ดนะครับ รสชาติเย็นครับพี่น้อง กลิ่นหอมครับ ฟุ้งทั่วปากเลย ตอนนี้รู้สึกปากเย็นครับ หอมมากนะครับ หอมมาก เย็นมากด้วย ถ้าใครนะครับ ตื่นเช้ามานะพี่น้องนะ ตื่นออกมาเลยไม่ต้องอะไรครับ เดินมาครับ กิน black mint นะครับตระกูลเปปเปอร์มินต์นะครับ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณแปรงฟันนะครับ ลมหายใจสดชื่นนะครับ <laughs> ตัวที่2นะครับเขาเรียกว่าเปปเปอร์มินต์นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกับ black mint นะครับ black mint จะมีก้านสีดำนะครับ ก็ตามชื่อเขาเลย black mint นะครับ ส่วนเปปเปอร์มินต์นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห ตัวนี้กิ่งเยอะมากพี่น้อง ถ้าไปชำนะครับ คงได้หลายร้อยบาทอ่ะ เดี๋ยวผมจะเด็ดมาดมนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับ ความรู้สึกคือเย็นนะครับ หอมนะครับ กลิ่นเหมือนหมากฝรั่งเลยพี่น้อง กลิ่นเหมือนหมากฝรั่งเลย ผมจะเด็ดมาชิมให้ดูครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับ black mint นะครับ ความรู้สึกนะครับ ไม่จำเป็นต้องแปรงฟันทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อยาสีฟันนะครับ แค่คุณผู้ชมนะครับ ปลูก black mint เปปเปอร์มินต์นะครับ เคี้ยวตอนเช้านะครับ ลมหายใจคุณผู้ชมก็จะสดชื่นนะครับ สามารถหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ ครอบครัวคุณได้สบายๆเลยนะครับ ทีนี้มีกลิ่นเผ็ดนิดๆนะครับ รสชาติดี ความรู้สึกตอนกินนะครับ เหมือนอยู่ปารีสนะครับ ดูความรู้สึกแบบ เหมือนเราไปยืนแบบกลางปารีสนะครับ มีหอคอย ปารีสน่าจะไม่มีหอคอยนะครับ ฝรั่งเศสหรือเปล่า <laughs> ก็มั่วไปนะครับ <laughs> ผมละมั่วแล้วส่วนตัวที่3ในวันนี้นะครับก็คือโรสแมรี่นะครับโอ้โห ชื่อโรสแมรี่นะครับถ้าเป็นคนนะคงจะหน้าตาน่ารักกันเลยนะครับ ถ้าผมจะดมดูนะครับว่ารสชาติว่ากลิ่นนะครับของเขาจะเป็นยังไง โอ้โหหลังจากที่ได้ไปเที่ยวลอนดอนนะครับปารีสนะครับความรู้สึกตอนนี้นะครับเหมือนผมได้ไปอเมริกานะครับเหมือนได้ไปเรียนอยู่ที่ออกฟอร์ดนะครับความรู้สึกนะครับเหมือนได้ไปกินอาหารที่โรงแรมหรูๆนะครับเหมือนมีเชฟระดับ อย่างมิชลินนะครับมาปรุงอาหารให้เรานะครับ โอ้โหหอมหอมแบบลึกซึ้งหอมแบบคลาสสิกนะครับ หอมแบบไม่โดดหอมแบบละเมียดละไมนะครับตัวนี้ก็น่าปลูกนะครับสำหรับโรสแมรี่นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาปรุงดินเพื่อจะชำนะครับ จริงๆอ่ะการปรุงดินแบบนี้สามารถชำได้ทุกอย่างนะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับในการ ชำก็คือดินที่เราจะนำมาชำนะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นใบไม้นะครับใบไม้ตัวนี้นะครับเป็นทั้งธาตุอาหารนะครับเป็นทั้งทำให้โครงสร้างของดินระบายน้ำดีนะครับก็จะมีใบไม้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นดินนะครับที่ผสมกับ ขี้วัวอยู่แล้วนะครับที่เรามีนะครับหรือใครจะใช้เป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับแล้วก็ผสมกับดินนั่นเองตัวนี้คือมันผสมกันมาแล้วนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นแกลบเผานะครับตัวนี้มันจะช่วยอะไรนะครับช่วยให้โครงสร้างของดินนะครับดีแล้วในตัวเขานะครับของแกลบเผาเนี่ยมันจะช่วยไล่แมลงนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับพวกกำมะถันนะครับธาตุตัวนี้นะครับมันจะทำให้พวกแมลงเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้นะครับเขาจะไม่ชอบนะครับก็คือพวกแกลบเผานะครับ ก็จะผสมทุกอย่างเข้าไปนะครับตรงนี้ผมติดพิษมอนมานิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับพอดีมันมีก็เลยเอามาให้ปรับโครงสร้างนะครับทำให้ดินของเรานะครับเหมาะแก่การชำนะครับ ตัวนี้เป็นใบไม้เนี่ยผมก็จะไปหาอยู่ตามต้นไม้นะครับเป็นเหมือนของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ แต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณของเขานะครับคุณผู้ชมก็สามารถต่อยอดนะครับจากจุดตรงนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองผสมให้ดูนะว่าหลังจากนี้เนื้อดินของเรานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ สูตรนี้นะครับสามารถทำตามนะครับแล้วนำไปชำพืชนะครับก็จะทำให้พืชนะครับติดได้ง่ายนะครับ หัวใจหลักๆมันจะเป็นการที่เราปรุงดินให้ระบายน้ำดีอะครับ เห็นไหมครับหลังจากที่เราผสมใบไม้นะครับแกบเผานะครับพิษมอสเนี่ยไม่มีก็ไม่ใส่ผมใส่ไปนิดนึงนะครับ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับแค่นี้นะครับ มันก็จะได้ดินที่เหมาะแก่การชำนะครับแล้วก็นำกลับไปลงใน กระถางที่เราจะชำ วันนี้ผมจะชำลงไปในกระถางใหญ่เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาติดรากแล้วก็ถือว่าเราจะมีกระถางสวยๆนะครับมีต้นมิ้นท์ต่างๆนะครับแล้วก็โรสแมรี่นะครับ จะทำให้เราได้ ต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ประดับบ้านนะครับ หรือจะไปชงชาอย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับ ก็ได้เช่นกัน นี่นะครับ แค่นี้เองพี่น้องง่ายๆ นะครับทำตามได้เลยนะครับ หัวใจหลักก็คือจะทำให้นะครับ โครงสร้างของดินเนี่ยดีแล้วก็ต้องระบายน้ำดีนะครับ จะเหมาะกับการชำพืชนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จขั้นตอนวิธีนี้ครับ ขั้นตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับ เป็นเหมือนน้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นฮอร์โมนพืชนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำให้ระบบรากนะครับ ของพืชที่เราจะนำมาชำเนี่ยแช่ไว้ก่อนเนี่ยก็ทำให้ออกรากได้ดีขึ้นนะครับ วิธีทำก็คือน้ำใส่ประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำหมักปลาทะเลนะครับ ลงไป ประมาณสักครึ่งฝานะครับ แค่นี้นะครับ มันจะทำให้เขาได้สะสมอาหารนะครับ จะทำให้เขา ติดรากได้ดีนะครับ ทีนี้เราก็ตัดต้นที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้เป็นแบ็กมิ้นท์นะครับ ส่วนใบเนี่ยเราก็เก็บไว้เฉพาะด้านบนนิดหน่อยนะครับ ตัดออกเล็มออก แล้วก็ใส่กับ ฮอร์โมนพืชตรงนี้ของเรานะครับ เพื่อเร่งรากนะครับ การตัดไปกิ่งชำนะครับ กิ่งไม่ต้องยาวมากนะครับ ยาวสุดก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้กำลังดี หรือสั้นกว่าได้นะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็ตัดนะครับ พอประมาณไม่ต้องยาวมาก เพราะว่ายาวเนี่ยเวลาที่ระบบลำต้นนะครับ มันจะส่งอาหารเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ สั้นเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้มีข้อตานะครับ ไม่ต่ำกว่าสัก3ข้อตานะครับ นับข้อตาก็ข้อใบนะครับ1 2 3นะครับกำลังดี แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ ในฮอร์โมนพืชของเราในวันนี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็นำโรสแมรี่นะครับ ตัวนี้ ตัดใบออกนะครับ เพราะว่าส่วนที่จะลงไปในดินนะครับ เราต้องตัดออกนะครับ ให้มีแต่เฉพาะลำต้นนะครับ แล้วเราก็แช่ไว้ในฮอร์โมนพืชนะครับ เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก่อนชำนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งครับ ทีนี้นะครับเราเริ่มปรับชำนะครับ เราเริ่มจากลอนดอนก่อนนะครับ ประเทศอังกฤษก่อนเลยนะครับ ก็คือ black mint นะครับ ก็ให้ใช้ไม้นะครับนำไปก่อนนะครับ ห้ามนำแทงลงไปนะครับ จะทำให้เนื้อเยื่อตรงนี้นะครับ เสียแล้วจะเกิดการเน่านะครับ เขาจะไม่ติดรากนะครับ ก็ใส่ลงไป แล้วก็กด แค่นี้นะครับพี่น้องแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ต้นมิ้นท์นะครับ black mint เนี่ย ไว้อยู่ในกระถางนะครับ แล้วหลังจากนี้ประมาณสัก 14 วันนะครับ หรือว่าไม่เกิน 20 วันเนี่ยก็จะมีระบบรากนะครับ ที่เกิดขึ้นมาก็จะได้ต้นใหม่นะครับ เนี่ยนำไปก่อนพี่น้อง แนะนำให้ชำนะครับ ถ้าเราไม่ชำเนี่ยจะทำให้เขายืดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ จากงามๆเนี่ยมันก็จะโทรมไปนะครับ เพราะว่าการส่งอาหารเขาก็จะยาวนะครับ การส่งอาหารก็จะไม่ดี นี่นะครับ หลังจากนี้กระถางนี้นะครับ เราก็จะมีอยู่หลายประเทศเหมือนกันนะครับ ทั้งลอนดอนปารีสนะครับ แล้วก็อเมริกาพวนแล้วพี่น้อง นี่นะครับ นำไปก่อน เวลาที่เรานำไปแช่นะครับ ในฮอร์โมนพืชเนี่ย ซึ่งผมเลือกเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นนะครับทำให้เขาเกิดรากได้ดีนะครับ สำหรับวิธีการหมักนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะไว้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ ส่วนใครที่จะหาวัตถุดิบนะครับ เป็นปลาทะเลบดไม่ได้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดก็จะอยู่ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับลอนดอนของเราเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเมืองใหม่ เมืองตรงนี้ก็จะเป็นปารีสนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นของเปปเปอร์มินต์นะครับกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งเลยครับพี่น้อง กลิ่นแตกต่างกันนะครับ black mint ก็จะหอมแบบ เหมือนชานะครับ อารมณ์ชานะครับ รู้สึกโอ้ ต่างๆนะครับ อันนี้มันหมากฝรั่งเลยครับ ถ้าเราทำไว้นะครับ เราก็จะ มีต้นไม้นะครับ อยู่ในกระถางดีๆนะครับ ราคาบอกไว้เลยว่าไม่ถูกนะครับ แต่อยากให้ทำไว้เพราะว่าทำแล้วมันก็จะ มีให้เห็นอยู่ในบ้านของคุณนะครับ มันทำง่ายไงพี่น้องก็เลยอยากให้แนะนำให้ทำนะครับ ทีนี้เรามาชำนะครับอยู่ฝั่งของอเมริกานะครับแล้วก็เนาไปก่อนนะครับนำไปก่อน พืชตัวนี้เขาเรียกว่าโรสแมรี่นะครับนิยมนำไปทำชานะครับไว้ชงไว้ดื่มตอนเช้าๆนะครับ คุณก็จะมั่นใจว่าคุณอ่ะปลูกเองนะครับดูแลเองก็มีความสุขแล้วนะครับเวลาที่จะกินชาจากพวกตระกูลพวกนี้นะครับนำไปตากแห้งก่อนเนี่ย มันจะทำให้คุณได้กินพืชที่เขาเรียกว่าออร์แกนิกนะครับ ซึ่งไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอนนะครับเพราะเราปลูกเองนะครับทำเองทุกขั้นตอนนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
และวิธีทำมันก็ง่ายดายแบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยครับ
มันยอดมาก
นี่ครับ เสริมสักหน่อยก่อน ตอนนี้นะครับทำไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้อยู่ทั้งหมดลอนดอนปารีสและอเมริกานะครับครบทุกที่เลยครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรา นำน้ำนะครับ ที่แช่กิ่งพันธุ์เมื่อสักครู่ครับ จะเป็นฮอร์โมนพืชนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็เทที่เราแช่เมื่อกี้ เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับผสมคลุกเข้าไปแล้วก็ราดลงไป และหลังจากนี้นะครับให้นำเก็บไว้ในร่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกแดด เก็บไว้ประมาณสัก14 วันนะครับให้โดน แดดตอนเช้าอ่อนๆได้นะครับ ก็ทำให้เราได้ต้นพันธุ์นะครับของ ไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่นะครับเปปเปอร์มินต์นะครับแล้วก็ black mint นะครับ อยู่ในกระถางสวยๆแบบนี้นะครับ
Okay.
ทีนี้ประโยชน์ของการชำมันดียังไงนะครับหนึ่งเราสามารถตัดแล้วก็เสียบนะครับถ้าเราดูแลถูกวิธีเราก็จะได้ต้นใหม่นะครับ จากที่เราซื้อมา60 บาทมันอาจจะดูเหมือนแพงใช่ไหมครับแต่เมื่อเรานำมาขยายเนี่ยพี่น้องจาก60เราก็สามารถเป็นเงินได้600นะครับถ้าเราชำได้10กระถางถ้าหลังจากนั้นเราชำอีกนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เงินเป็น 6,000 60,000 600,000 6 ล้านมันแล้วแต่คุณว่าคุณจะขยันแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็มาดูตอนหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูแต่วิธีการทำแบบนี้ก็คือผมชำมาหลายครั้งแล้วนะครับ ติดรากแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยมันจะมี3พวกเนี้ย ซึ่งผมจะมาทำอะไรผมก็ยังไม่บอกนะครับมันทำได้หลายแบบนะครับ จะมีอะไรให้เล่นให้ดูนะครับ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมปอน Farming Thailand ลาไปก่อนสวัสดีครับ